วันนี้แม่หมอจีจะมาเปิดไพ่ นะคะ ดูเช็คพลังงานนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Grand Laos นะคะ นั่นก็คือน้องลินดานะคะ ผู้เข้าประกวดนะคะ ตัวแทนจาก Miss Grand จำปาสักนั่นเองนะคะ ซึ่งแม่หมอจีก็ได้หยิบไพ่มาแล้วทั้งหมด ห้า ไพ่ด้วยกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Star นะคะผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์สวยโดดเด่นนะคะสำหรับน้อง ลินดามิสแกรนด์จำปาสักเนาะจำปาสักนะคะ น้องคนนี้ สวยโดดเด่นเป็นดาวเป็น star นะคะ แต่พอหยิบไพ่แล้วยังมีไพ่สี่ดาบขึ้นมา แปลว่ายังมีปัญหาจุกจิกกวนใจ มีปัญหาที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ไพ่สามดาบไพ่ใบนี้นะคะ แม่หมอจีคิดว่าน่าจะยืนอยู่ใน top สาม เป็นไปได้น่าจะยืนอยู่ใน top สามนะคะ ยืนใน top สาม นะคะ จากไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ อาจจะมีความกลัวนิดนึง play safe เกินไปนะคะ ไพ่ใบนี้คือ กอดเหรียญกอดแน่นเลยนั่นหมายถึงว่ามีความระมัดระวัง play safe นะคะ คือไม่ทุ่มเต็มที่นะคะ มียังมีความกล้ากล้ากลัวอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เก้าดาบนะคะ ผิดหวังเสียใจนะคะ คิดเยอะคิดมากนะ ไพ่ใบนี้นะ นอนไม่หลับเครียดนะคะ ไพ่นี้ ขึ้นมานะคะไพ่สามดาบนะคะไพ่ดาบขึ้นทั้งสามใบเลยนะคะ จากเช็คพลังงานดูแล้วนะคะ ไพ่เป็นนี้นะ ผิดหวังนะไพ่สามดาบ แม่หมอจีเลยคิดว่า น้องมิสแกรนด์จำปาสักคนนี้นะคะ เอาละเธอสวยโดดเด่นด้วยความที่เป็นไพ่ The Star นะคะมีความสวยโดดเด่นนะคะ ดาราเนาะคนนี้เนาะสวยโดดเด่นเป็นดวงดาวเนาะ แต่ยังไงไพ่ขึ้นนะคะไพ่สามดาบ และดูเครียดเกินไปไพ่สิบดาบเห็นไหมและดูเครียดนอนไม่หลับ ไม่ใช่ไพ่สิบดาบไพ่เก้าดาบ รู้สึกเครียดนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ใบสามดาบ ใบสุดท้ายแม่หมอจีเลยคิดว่า น่าจะหยุดที่ top สาม เนาะ ไปได้สูงสุดอยู่ที่ top สามค่ะ ทุกคนขานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้มิสแกรนด์จำปาสักในการประกวด miss grand laos สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ด้วยนะคะ